ทัพช้างศึกทีมชาติไทย กระแสแรงมากที่เชียงใหม่ สุภโชคโคตรฮอต ด่านสองลูกพี่ใหญ่ธีรศิลป์ธีราทรพร้อมหวดเต็มที่เพื่อแชมป์คิงคัพเกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ ในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็ม เรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กัน อย่างที่ทราบตอนนี้เข้าสู่โปรแกรม FIFA Day เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยทัพช้างศึกของเราเนี่ย เดี๋ยวจะมีโปรแกรมลงเล่นศึกฟุตบอลคิงคัพเกมแรกพบกับทีมชาติเลบานอนนะครับในวันที่ เจ็ด กันยายน ส่วนรอบรองกับรอบชิงเนี่ยจะเตะในวันที่ สิบ กันยายนนะครับ ซึ่งคิงคัพหนเนี้ยจะจัดการแข่งขันกันที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยทีมชาติไทยของเราเนี่ยไปในชุดเต็มนะครับ นักเตะดังๆเนี่ยมากันครบ แล้วก็ได้ทำการเตรียมตัวเก็บตัวฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับนำทัพโดยพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันเป็นกัปตันทีม มีพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา มีน้องเช็คสุภโชคสารชาติ มีในส่วนของนิโคลัสมิเคลสันพี่ตังสารัตอยู่เย็นประมาณนี้นะครับ ส่วนพี่เจชนาทิพย์มีอาการบาดเจ็บเลยไม่สามารถไปช่วยทีมได้ในฟุตบอลคิงคัพนะครับ ก็จะขาดพี่เจแหละ นอกนั้นก็ถือว่า full team อย่างมาก หลังจากฝึกซ้อมที่กรุงเทพได้พักใหญ่ๆนะครับ มาโน่โพกิ้งก็ได้มีการวางแผนเทคนิคร่วมมือกับมาซาทาดะอิชิประธานเทคนิคนะครับพูดคุยกันตลอด ล่าสุดในทัพช้างศึกของเราเนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อไปเก็บตัวฝึกซ้อมก่อนจะลงเล่นฟุตบอลคิงคัพบอกเลยนะครับกระแสคิงคัพหนนี้ ดีสุดๆ บัตรที่จังหวัดเชียงใหม่ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีบัตรเข้าชมเนี่ย ถูกจำหน่ายไปแบบโอ้โหเร็วมากอะ่ะทั้งทางออนไลน์ก็ขายหมด หรือจะไปต่อคิวหน้าสนามก็ขายได้หมดนะครับ คือแฟนบอลให้ความสนใจได้เห็นภาพที่เขาวิ่งไปจับจองซื้อตั๋วกันเนี่ย อย่างที่บอกทีมชาติไทยยังไงคนไทยก็อยากดูนะครับ แล้วก็ทีมชาติไทยของเรานักเตะไทยเนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อย ปรากฏว่าโอ้โห สนามบินแทบแตกนะครับ มีแฟนบอลชาวไทยเนี่ยไปให้กำลังใจไปขอถ่ายรูปนักบอลไทยเยอะมากๆ ดูกันเลยครับ ผมมาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันแบบจัดเต็ม คนที่ฮอตก็ต้องยกให้พี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับ นี่ก็เป็นขวัญใจแฟนบอลชาวไทยเป็นกัปตันทีมชาติไทยชุดนี้ พี่อุ้มก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ แฟนคลับมาขอถ่ายรูปกันเยอะมาก และคนที่ฮอตสุดๆ ในตอนนี้ก็ต้องยกให้น้องเช็คสุภโชคสารชาตินะครับดาวเตะทีมชาติไทยที่กำลังฟอร์มพลิกสุดๆ กับทางฝั่งของฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ ดูครับน้องเช็ค โอ้แฟนบอลถ่ายรูปเยอะมาก ไม่แปลกใจครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเจ้าเช็คคือความหวังเบอร์ต้นๆของทีมชาติไทยในคิงคัพหนนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูเช็คเวอร์ชั่นร่างทองจะช่วยทัพช้างศึกเป็นแชมป์คิงคัพได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ แฟนบอลสนใจและไปรอดูเจ้าเช็คแน่นอนนะครับบรรยากาศก็อย่างที่ผมนำคลิปมาฝากกันเพราะมีทีมงานแสงสปอร์ตนะครับอย่างคุณก๊อฟเพื่อนผมไปเกาะติดที่นั่นก็อยากจะเก็บภาพมาฝากกันเยอะๆแต่ดูเห็นได้ชัดว่ากระแสดีมากจริงๆนะครับคนมาขอถ่ายรูปคนมาแบบ แบบมาทักทายเป็นภาพที่ดีอย่างมากแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ยิ่งกระแสทีมชาติไทยดีเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งต่อยอดไปที่สโมสรเพราะฉะนั้นไปดูกันเยอะๆผมเชื่อว่าเกมที่สนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีเต็มแน่นอนนะครับโอ้โหอ่านไปก็เป็นปลื้มไปนะช่วงนี้ฟุตบอลไทยกลับมาอยู่ในกระแสที่ดีอีกครั้งทั้งนักเตะไทยในเอเชียรวมถึงทีมชาติไทยแล้วก็อยู่ที่ผลงานถ้าผลงานดีเนี่ยมันก็ยิ่งต่อยอดเข้าไปอีกนะครับโดยมาโน่โพกิ้งนะครับเฮดโค้ชทีมชาติไทยต้องบอกว่าทัวร์นาเมนต์คิงคัพเป็นทัวร์นาเมนต์ชี้วัดของมาโน่ได้เลยครับมาโน่สัมภาษณ์บอกจากการฝึกซ้อมผู้เล่นทุกคนก็มีความกระตือรือร้นโดยในช่วงวันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอิชิอิประธานเทคนิคมาดูการฝึกซ้อมด้วยได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลปรึกษาหารือกันตลอด ในรายการนี้มาโน่บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้กดดันอะไรมากแม้ว่าทีมคู่แข่งจะอันดับโลกดีกว่าเพราะมองว่าเป็นการสร้างมูลค่า รายการคิงคัพให้มากขึ้นไปอีกซึ่งจะได้ต่อยอดสู่การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและเอเชียนคัพที่กำลังจะมาถึงมาโน่บอกว่าการขาดหายไปของชนาธิปสงกระสินเนี่ยก็ส่งผลต่อทีมชาติไทยเพราะเขาเป็นผู้เล่นที่พิสูจน์มาหมดแล้วในระดับเอเชียตอนนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ดีกับ บี จี แต่การขาดชนาธิปทีมก็ต้องแก้ไขอย่างอื่นแล้วก็เป็นเวทีพิสูจน์แข้งหน้าใหม่ที่จะมาทดแทนซึ่งเชื่อมั่นว่าหลายๆคนจะฟอร์มดีโดยเฉพาะสุภโชคสารชาติที่ฟอร์มดีอย่างมากกับซัปโปโรในเจลีกนะครับก็ไม่เป็นไรก็บอกว่าการขาดตัวหลักแต่ก็เดี๋ยวมีคนทดแทนแล้วก็มั่นใจในขุมกำลังที่มีอยู่มาโน่ยืนยันว่าทีมชาติไทยจะประสบความสำเร็จในคิงคัพแน่นอนนะครับติดตามกันนะแล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของสองลูกพี่ใหญ่ในทีมชุดนี้ไปฟังกันหน่อยพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันและพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเขาว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับคิงคัพผลนี้ผมมีคลิปมาฝากกันไปฟังกันครับ
ครับผมสำหรับครั้งนี้นะครับก็ความพร้อมส่วนตัวเองก็ก็พร้อมสำหรับการแข่งขันคิงคัพแล้วก็การ ลงเล่นในนามทีมชาติไทยครับ ครับผมก็ โอเคก็ได้มีเกมในไทยลีกด้วยรวมถึง เอ ซี แอล นัดหนึ่งด้วยรอบเพลย์ออฟเลยครับก็ก็อยู่ในร่างกายที่แบบโอเคมีเกมแล้วก็ได้ลงเล่นตลอด อะไรเงี้ยครับก็อยู่ถือว่าเรื่องของกำลังเรื่องของแบบแมตช์ฟิตอะไรเงี้ยก็ก็มีพอสมควรครับผมก็สำหรับตัวผมเองก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็โอเคเราก็ต้องการมี ผู้เล่นคุณภาพที่สามารถแบบมาเล่นเกมในระดับชาติอ่ะอ่าเราก็ต้องการมีตัวเลือกมากขึ้นในตำแหน่งต่างๆเนี่ยโอเคครั้งนี้ก็มีคนเจ็บด้วยแล้วก็มีบางคนกลับมาติดทีมชาติในรอบหลายๆปีรวมถึงบางคนก็อาจจะแบบมาติดครั้งแรกเลยครับก็ ก็ถือว่าเป็น squad ที่มันใหญ่ขึ้นแล้วกัน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าโอเคครั้งเนี้ยตัวผู้เล่นก็อาจจะมีบางคนที่เจ็บมาหรือว่ามีอาการบาดเจ็บมาเล่นไม่ได้ ครั้งหน้าก็คงแบบมันก็อาจจะมีคนเจ็บหรือว่ามีคนอื่น แต่ก็เชื่อว่าก็จะมีผู้เล่นที่มีคุณภาพมาทดแทน ซึ่งโอเคการมารวมกันทุกๆครั้งก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้เห็นผู้เล่นใหม่ๆด้วย แล้วก็มีวิธีการใหม่ๆด้วยรวมถึงแบบ squad ผู้เล่นเองก็จะมีตัวเลือกมากขึ้นในในเกมระดับชาติ แล้วก็ในในทีมชาติไทยของเรา อ่าสำหรับผมครับก็อ่าก็ต้องยอมรับว่าเลบานอนก็มี rank ranking ที่สูงกว่าเราในแบบ ฟีฟ่าอะไรครับก็ เออแล้วก็เขาก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งเสมออะไรเงี้ยเวลาเราเจออะไรเงี้ยแต่ว่าเราเองก็ก็มีการบ้านมี มีเกมของเรามีฟุตบอลของเราเหมือนกันที่เราก็ต้องการพัฒนาฟุตบอลของเราเอ่อรวมรวมถึงแบบ รูปแบบการเล่นต่างๆ เพื่อแบบอ่าเตรียมในคัดเลือกฟุตบอลโลกเอง หรือว่าเตรียมในแบบ ทำให้มันดีขึ้นในทุกๆเกมการแข่งขันที่เรามีการแข่งขันในระดับชาติแล้วก็ เชื่อว่าโอเคก็เป็นการเป็นเรื่องที่ดีที่เจอทีมแข็งแกร่งเราก็จะได้แบบทดสอบตัวเอง ได้พัฒนาแก้ไขจุดบกพร่องของแบบทีมชาติไทยของเราด้วยเหมือนกันเลย
ครับก็ ค่อยๆเพิ่มเลเวลความความเข้มข้นของของการซ้อมไปทีละทีละนิดครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามของการซ้อมแล้วก็เอ่อก็ได้ผู้เล่นเริ่มเข้ามา เกือบครบแล้วครับก็วันนี้ก็ได้น้องเบน เดวิเดเดวิดเข้ามาใช่ไหมก็เอ่อก็ต้องมาดูแล้วก็เอ่อเข้ามาทำความเข้าใจแท็กติกของมาโน่แล้วก็พร้อมเป็นเอ่อ ตัวเลือกสำคัญให้กับทีมชาติไทยในในในรายการคิงคัพนี้ครับก็แน่นอนผมว่า ก็เข้ามาเป็น ฝ่ายประธานเทคนิคใช่ไหมครับก็อาจจะมองโดยโดยภาพรวมอยู่ข้างบนครับก็อาจจะ แนะนำแท็กติกในในในสิ่งที่ทาง ทีมชาติไทยของเราขาดหายไปก็ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญที่ที่มาทำงานร่วมกันครับก็เชื่อว่าก็จะได้ประโยชน์ได้ประโยชน์มากที่สุดกับกับ ทีมชาติไทยในครั้งนี้ครับ แน่นอนครับมันก็เป็นก้าวที่มัน สร้างบรรทัดฐานแล้วก็ วัดเลเวลของเราใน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 ทีมชาติไทยในช่วงณขณะนี้ด้วยว่าเราจะสามารถสู้กับระดับเอเชียในในรายการที่จะมาถึงทั้งรอบคัด ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วก็การเตรียมตัวถึงเอเชียนคัพในในปีหน้าครับก็ผมว่ารายการนี้ก็เป็นรายการอีกอีกหนึ่งรายการที่เราต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเรามีดีพอแล้วก็แข็งแกร่งพอที่จะที่จะพร้อมสำหรับสองรายการที่ที่จะมาถึง เอ่อสำหรับในเดือนหน้าแล้วก็เดือนเอ้ยในปีหน้าด้วยครับก็ อย่างแรกเลยต้องโฟกัสในคิงคัพแล้วก็เป็นเป็นแชมป์ให้ได้ใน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 ครั้งนี้ให้ได้ครับ
ก็ร่วมให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันได้นะครับ ในฟุตบอลคิงคัพเดี๋ยวเราจะลงเล่นโปรแกรมรอบรองชนะเลิศพบกับเลบานอนในวันที่ เจ็ด กันยายนเป็นวันพฤหัสนะครับที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีเวลา สองทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดนะครับผ่านทาง เอ ไอ เอส Play แล้วก็ไทยรัฐทีวีไปชมไปเชียร์กันให้เต็มความจุ เพราะว่าเสียงเชียร์จากแฟนบอลชาวไทยเป็นกำลังใจให้ดีให้กับทีมชาติไทยได้นะครับถ้าเข้ารอบชิงก็จะไปรอพบคู่ชนะระหว่างอินเดียหรือว่าอิรักในวันที่ สิบ กันยายน เพราะฉะนั้นก็ติดตามรับชมกันนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ในส่วนของเรื่องราวความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ Channel ต้องซุยมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังได้ติดตามกันนะครับถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของฟุตบอลไทยและฟุตบอลรายการอื่นๆที่ Channel ต้องซุยนำมาให้กัน คลิปนี้ไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ